สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube สวัสดีพี่น้องชาวหนังกลางแปลง แล้วก็สวัสดีแฟนเพจ Facebook ทางช่องวินัยสุทธินะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่2คืนที่2นะครับ วันที่ 30 กรกฎาคม 2566 ครับ วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศในช่วงวันที่2นะ ก็จะมีหน่วยหนังกี่หน่วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาพี่น้อง ไปชมนะครับ แต่ละหน่วยนะว่าจะเหลือกี่หน่วยครับวันนี้ หน่วยแรกก็จะเป็น ดำรงคมสันซีนีมาบุรีรัมย์นะครับวันนี้ภาพยนตร์มาจากบุรีรัมย์มาจากบ้าน จังหวัดแอดมินเองนะครับผม เดี๋ยวเราจะผสมกันไป นะครับ จอแรกก็จะเป็น ดำรงคมสันนะ อันนี้ลงจอ 12 เมตรนะครับ ตู้เบสวันนี้มา ระบบเครื่องเสียงจัดเต็มนะครับ8ใบนะครับผม8ใบเสียงกลางข้างบนก็4ใบนะครับ วันนี้จัดเต็มครับดำรงเพื่อมาโชว์ในงานนี้โดยเฉพาะนะครับ พอชุดนี้จอจะมีจอใหญ่นะครับ จอ 16 เมตรถึง เกือบ 17 เมตรนะครับผม อย่าต้อนรับเจ้าภาพนะ ต้องการชุดใหญ่กว่านี้จอใหญ่กว่านี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็พี่ดำรงครับผมหรือพี่แป๊ะ
กระแสเครื่องปั่นไม่พอพี่นาย
<laughs>
เครื่อง125ใช้2จอ
โอ้
จอผม2เฟสดันไม่ขึ้นแล้ว
ก็ได้ประมาณนี้นะครับผม
เดี๋ยวดับเดี๋ยวดับเลยตอนนี้ ตาย
นี่ชุดใหญ่นะครับผม
นะ เปิดประคองประคองไปก่อนแล้วกัน
พลังเสียง ของดำรงภาพยนตร์ เสียดายเนาะ <laughs>
พอดีเครื่องปั่นมันเล็กนะเครื่องปั่น125ปกติผมใช้150จอเดียวนะ
ครับ
มาปีนี้ใช้125ใช้2จอจอผมใช้2เฟส มันก็เลยติดติดดับอยู่นี่เลย ไปไม่เป็นแล้วตอนนี้นะเปิดประคองประคองให้จบงานไปก่อนแล้วกันนะ
ไฟไม่พอนะครับผมไฟไม่พอ ดำรงภาพยนตร์ต้องใช้ ไฟเครื่องปั่นไฟเยอะกว่านี้นะครับ150นะอันนี้มา125นะครับอาจจะเล็กครับผม เดี๋ยวเราไปชม จอที่2ก็จะอยู่ฝั่งทางนี้ครับ IS ภาพยนตร์นะ อันนี้หน่วยนี้ก็หน่วย ยักษ์ใหญ่หน่วยดังของจังหวัดสุรินทร์นะครับผม IS ภาพยนตร์จังหวัดสุรินทร์ระบบเสียงก็ 7.1 นะครับ 7.1 วันนี้ก็ได้ลองระบบ เสียงของกิฟ เต็มที่เลยนะครับ เมื่อวาน ก็ เสียง หน่วยอื่นๆครับจะดังกว่านะครับเพราะเสียงกลางออกมานะครับผมนี่ฮะ นี่ก็จะเป็น IS ภาพยนตร์นะครับผม พีภาพยนตร์ก็ยังปักหลักอยู่คืนที่2ฮะยังไม่ไปไหน นี่ มีภาพยนตร์
ที่มันช่ำชองความรักพอเมาแล้วเขาก็ชอบทัก
ก็ยังอยู่นะครับพีภาพยนตร์
ความรักใครต่อใครโสดจริงหรือเปล่าไม่ใช่ว่าเพียงแค่เหงาไม่ใช่หลอกแต่เรามาบอกรักเรา
แสงสีจัดเต็มนะครับผมสำหรับพีภาพยนตร์
โสดจริงหรือ ที่บอกว่าแฟนไม่มีโปรดเช็คสถานะดูอีกที ว่าคำคืนนี้โสดจริงหรือเปล่า
ตัวที่สี่นะครับ 1 2 3 4อันนี้เป็นฉัตรทองก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผม ทองยังอยู่ครับ ตอนนี้มากันลองเสียงแล้วนะครับผมหน่วยหนังแรงก็รับรองแล้วสวัสดีครับ ครับผม ฉัตรทองภาพยนตร์จากทองสุรินทร์ ส่งเสียงครับผม ตัวที่ห้านะครับพุทธฟิล์มนี่ครับ ก็มารอตั้งแต่เมื่อวานครับวันนี้เพิ่งได้ลงจอนะครับ ก็มาตั้งแต่เมื่อวาน พุทธฟิล์มก็เป็นภาพยนตร์จากบุรีรัมย์นะครับ ชมบรรยากาศนะครับบรรยากาศโดยรวมนะ นี่นะ ลองเสียงก่อน นี่นะครับระบบไฟของ พุทธฟิล์มภาพยนตร์เฟสหนึ่ง ในนี้ตัวนี้ก็เฟสหนึ่ง ตู้เบสครับของ พุทธฟิล์มนะครับข้างละ6ใบฮะข้างละ6ใบ นะครับวันนี้ก็มา คืนที่สองแต่มา ปักหลัก เมื่อวานนะฮะเพิ่งได้ลงจอวันนี้ฮะ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าโฮมบิ๊กเกม หน่วยเดียวครับตรงนี้ที่ฉายในระบบฟิล์มฮะ เดี๋ยววันนี้ จะได้ดูระบบฟิล์มครับผม เจ้าเดียวนะครับที่ฉายในระบบฟิล์มในงานนี้นะครับ จาโฮม ครับ เดี๋ยวบรรยากาศวันนี้ครับวันนี้วันที่ 30 นะครับ กรกฎาคม 2566 นะครับ ระบบฟิล์มครับ แน่นอนครับ เมื่อวานไม่ได้ชมไม่ได้ดูฮะ หรือว่าไม่มีระบบฟิล์มครับ สนั่นหวั่นไหวครับผม อันนี้ก็จะเป็นฟิลแม็กที่รัญญาภาพยนตร์ ครับ พาพี่น้องชม แบบ งานวันนี้วันที่ 30 นะครับเดือนกรกฎาคม 2566 งานนี้นะครับขอบคุณนะครับที่มารับชมนะครับผมขอบคุณ FC ทุกท่านนะ ขอบคุณที่ ต่อไปสำหรับนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะผมสวัสดีครับ เสียงดังเกินไปเสียงพูดไม่ออกครับ สวัสดีครับ